สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมอยากจะเรียนถามคุณหมอว่า
ครับ
การที่เราสามารถที่จะเอาการศึกษาเนี่ยมาเปิดเสรีมีโอกาสจะก้าวเข้าไปสู่ตรงนั้นไหม
นี่ฮะจริงๆแล้วเนี่ยผมมีคำถามง่ายๆว่าทำไมเราต้องไปควบคุมมันมาก
อืมอืม
มนุษย์เนี่ยมีความอยากรู้อยากเห็นเป็นธรรมชาติ
ครับ
อยากจะเรียนอะไรเขาก็ควรมีสิทธิ์ที่จะได้เรียน
อืมอืมอืม
การคนที่จะให้คนที่จะรับเนี่ย
อืม
ก็เหมือนของซื้อของขายเนี่ยครับ
อืมอืมอืม
คือตราบใดที่เราไม่ให้มันทำไงไม่ให้เกิดความไม่ยุติธรรมขึ้น
อืมอืมความคล่องตัว
นะ ความคือพูดง่ายๆคือเราไปคุมไอ้พวกของที่มันอย่างเช่นการโกงคอร์รัปชันตรงนั้นเนี่ยที่เหลือปล่อยให้เป็นอิสระเสรี
อืม
ทั้งการจัดการทั้งการแลกเปลี่ยนความรู้เนี่ย
อืม
มนุษย์ในที่สุดควรจะไปในแนวนั้นอยู่แล้ว
ครับ อืมอืมอืมครับ
คือผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเราไปวางแผน เยอะแยะกันที่ส่วนกลางกันทำไมส่วนกลางควรจะดูเรื่องมาตรฐานดูเรื่องการไม่ให้มีคอร์รัปชัน
แต่ตอนหลังพอกระจายอำนาจไปสู่ข้างล่างแล้วไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นปัญหาของเราเนี่ยคนไทยเนี่ยเป็นคนเก่งแล้วก็ขี้โกง
ครับ ครับ
เยอะคือเก่งแล้วโกงไอ้นี่คือปัญหาเราจะทำยังไงไม่ให้คนไทยเนี่ยมีความคิดในเรื่องโกงตรงนี้เราจะทำยังไง
ครับ ครับ คือผมว่าคำว่ากระจายอำนาจเป็นความเข้าใจผิดนะครับอำนาจอยู่ที่ไหนก็เปิดโอกาสให้คอร์รัปชันอยู่ที่นั่นนะครับ
เออ อืม
อย่างที่เรากำลังคุยกันเนี่ยไม่ใช่เรื่องการกระจายอำนาจเป็นการเขาเรียก decentralization
อืม decentralize เออ
คือการลดส่วนกลางในการวางแผนไปยุ่งกับเขามาก
เออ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 
ในที่สุดเนี่ยพูดง่ายๆถ้าใช้คำว่าอำนาจนะครับคืออำนาจการสอนอยู่ที่ครูฮะเหมือนกับผมเป็นหมอ
อืมอืม อืม
อำนาจการรักษาอยู่ที่ผม
เออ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 
เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่กระจายอำนาจไปให้ชุมชนนู่นนี่นั่นนะครับเราทำเรื่องอะไรก็กระจายเรื่องนั้นไปให้คนที่เขาเก่งเรื่องนั้นทำ
ครับ อืม อื
อย่าไปยุ่ง
ม อืมอืมอืม
ส่วนกลางวางแผนได้ยังไง
อืมอืมอืม
นั่นเรียก decentralization
อืมอืมอืม
ฉะนั้น ที่เหลือทีนี้ถ้ามนุษย์จะไปโกงกันจากการแลกเปลี่ยนเนี่ยมันก็อยู่ภายใต้เขาเรียกว่า rule of law คือกฎเกณฑ์ทางกฎหมายทางสังคมเขาเรียกว่าธรรมาภิบาล
อืมอืม อืม
ซึ่งมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องการศึกษา มันก็ต้องคุมทั้งหมดอยู่แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดที่นักวิชาการพูดไว้ก็คือการ law enforcement นะ ถ้าตราบใดไม่จับคนโกงให้ได้
อืมอืมอืม
จริงๆบ้านเราผมคิดว่ากฎหมายเรื่องโกงพอแล้วล่ะปปชที่มีอยู่
อืม
เอามาลงโทษตัวหนักๆสักสองสามตัวนะครับใช้คำว่าตัวเลยนะประเทศจะเจริญก้าวหน้าเยอะ
พูดกันง่ายๆว่าในภาคการปฏิบัติหรือในการใช้กฎหมายเราเนี่ยยังไม่ไม่ไม่มีประสิทธิภาพ
ครับ ไม่ศักดิ์สิทธิ์เลยครับ ฮะ
ถ้าเราทำอย่างกับตอนนี้ที่ประเทศจีนทำ
จีนทำ
นะฮะหรือสิงคโปร์เขาทำนะฮะไอ้อันนี้ก็หมายความว่าเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องการโกงได้
เกาหลีทำใช่ ไต้หวัน ครับ นะฮะ
ฉะนั้นสรุปง่ายๆว่าคนชั่วเข้าคุก
คนชั่วเข้าคุกคนดีรับการยกย่อง
เออเอออย่างนี้ครับ
รับรองประเทศเจริญขึ้นเยอะเลย
ท่านผู้ชมครับวันนี้การศึกษาของเรานั้นถ้าว่าไปแล้วอยู่ในขั้นพื้นฐานที่ดี แต่ในการปรับใช้ในเรื่องตัวบทกฎหมายหรือในเรื่องระบบศาลหรือในระบบของการลงโทษนั้น
ครับ
เรายังไม่ดีพอ
ครับ
เดี๋ยวเราคงต้องไปคุยกันคราวหน้าอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเรื่องของความคิดของมนุษย์ตรงนี้เราจะปรับคิดยังไงในเรื่องของจิตวิทยาหรือในเรื่องของความคิดในคราวหน้าแล้วล่ะครับขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ